สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เป็นหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีสมัยใหม่กันเลยนะคะ นั่นก็คือระบบนิเวศ Semiconductor ค่ะ หรือพูดง่ายๆ ก็คือห่วงโซ่คุณค่าของชิปที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ จากข้อมูลที่เรามีเราจะมาดูกันตั้งแต่ต้นทางเลย คือการออกแบบไปจนถึงโรงงานผลิต แล้วก็สุดท้ายคืออุปกรณ์ที่เราใช้งานกัน เพื่อให้เห็นภาพรวมนะคะว่าใครทำอะไรในอุตสาหกรรมที่ซับซ้อนมากๆนี้ แล้วแต่ละส่วนมันเชื่อมโยงกันยังไงค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เพราะระบบนิเวศนี้เนี่ยเอ่อมันซับซ้อนแล้วก็ส่งผลกระทบกว้างไกลกว่าที่เราคิดเยอะ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับ มันเกี่ยวพันกับเศรษฐกิจความมั่นคงระดับโลกเลยทีเดียว การเข้าใจโครงสร้างหลัก ๆ สาม ส่วน คือต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเนี่ยจะช่วยให้เราเห็นภาพใหญ่ขึ้นเยอะเลยครับ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่แบบว่า เอ ไอ เอ่ยรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี เอ่ยแล้วก็ ห้าจี กำลังต้องการชิปมากขึ้นแบบโอ้โห มหาศาลเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ที่ส่วนแรกต้นน้ำหรือ upstream จุดที่ความคิดสร้างสรรค์ของชิปเริ่มต้นขึ้น มีอะไรสำคัญบ้างค่ะ
ครับผม ส่วนต้นน้ำนี่คือจุดที่นวัตกรรมจริง ๆ มันเกิดขึ้นเลย หัวใจหลักก็คือการวิจัยพัฒนาหรือ R&D แล้วก็การออกแบบดีไซน์ชิป ซึ่งต้องอาศัยเครื่องมือเฉพาะทางที่ซับซ้อนมาก ๆ ครับ
เครื่องมือที่ว่านี้ก็คือซอฟต์แวร์ออกแบบที่เรียกว่า EDA หรือ Electronic Design Automation ใช่ไหมคะ เหมือนเป็นโปรแกรมเขียนแบบสถาปัตยกรรมขั้นเทพสำหรับชิปเลย อย่างพวก Cadence หรือ Synopsys ที่เป็นเจ้าตลาด
ถูกต้องเลยครับ EDA นี่สำคัญมาก แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ยังมีอีกส่วนที่สำคัญมาก ๆ เหมือนกัน คือ IP Cores หรือบล็อกการออกแบบสำเร็จรูป อ่า เปรียบเหมือนชิ้นส่วนเลโก้มาตรฐาน ที่บริษัทออกแบบชิปเนี่ยเขาสามารถซื้อสิทธิ์ไปใช้ต่อยอดได้ทำให้พัฒนาชิปได้เร็วขึ้น แล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ตัวอย่างชัดๆ ก็คงเป็น ARM ใช่ไหมคะ ที่ออกแบบสถาปัตยกรรม CPU พื้นฐานในมือถือส่วนใหญ่ หรืออย่าง Imagination Technologies ที่ทำด้าน GPU คือเขาขายพิมพ์เขียวแต่ไม่ได้ผลิตชิปเอง
ใช่ครับ นั่นคือโมเดลธุรกิจที่สำคัญเลย มันเอื้อให้เกิดบริษัทประเภทที่เราเรียกว่า fabless คือบริษัทที่ออกแบบชิปอย่างเดียว แต่ไม่มีโรงงานผลิตเอง ตัวอย่างก็เช่น NVIDIA AMD Qualcomm MediaTek อะไรพวกนี้ครับ เขาก็จะสามารถทุ่มทรัพยากรทั้งหมดไปที่การออกแบบชิปให้ล้ำสมัย โดยที่ไม่ต้องเออแบกรับภาระต้นทุนมหาศาลเรื่องสร้างโรงงาน
แต่ก็น่าสนใจนะคะว่าเดี๋ยวนี้บริษัทเทคใหญ่ ๆ อย่าง Apple ที่ทำชิป A Series M Series เอง หรือ Google ที่มี ที พี ยู แล้วก็ Amazon ที่มี Graviton ก็หันมาออกแบบชิปใช้เองกันมากขึ้นทำไมเป็นแบบนั้นล่ะคะ มันดูเหมือนต้องลงทุนเยอะมาก ๆ เลยนะ
การออกแบบชิปเองหรือ in-house design เนี่ยเป็นการลงทุนที่สูงจริงครับ แต่ว่าผลตอบแทนเชิงกลยุทธ์มันคุ้มค่า คือ หนึ่ง. มันช่วยสร้างความแตกต่างให้ผลิตภัณฑ์ได้ชัดเจนเลย สอง. ควบคุมประสิทธิภาพการใช้พลังงานหรือฟีเจอร์ต่างๆ ได้ตรงตามความต้องการเฉพาะทางมากกว่าใช้ชิปสำเร็จรูป และที่สำคัญคือมันสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันที่คู่แข่งลอกเลียนแบบได้ยากครับ
แสดงว่าส่วนต้นน้ำนี่แข่งกันที่มันสมองจริง ๆ เลยนะคะ เรื่องทรัพย์สินทางปัญญาการลงทุน R&D เป็นหลักเลย
ใช่ครับ แล้วก็เป็นสมรภูมิที่เอ่อกำแพงการเข้าสู่ตลาดมันสูงมาก High Entry Barrier เพราะต้องอาศัย Know-how เฉพาะทางมาก ๆ ต้องมี ไอ พี ที่แข็งแกร่ง แล้วก็ต้องลงทุน R&D ต่อเนื่อง แต่ก็แลกมากับอัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross margin ที่สูงมาก ๆ ครับ อาจจะถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โห
ครับ นี่คือส่วนที่สร้างมูลค่าเพิ่มสูงสุด แล้วก็ขับเคลื่อนนวัตกรรมของทั้งอุตสาหกรรมจริง
นอกจากการออกแบบแล้วยังมีเรื่องของวัตถุดิบที่เป็นสารตั้งต้นด้วยใช่ไหมคะ
ๆ แน่นอนครับ ขาดไม่ได้เลย ชิปที่ดีต้องเริ่มจากวัตถุดิบที่ดีเยี่ยม วัตถุดิบหลักสุดๆ ก็คือแผ่นเวเฟอร์ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ทำจากซิลิคอนบริสุทธิ์สูงมากๆ แต่เดี๋ยวนี้ก็มีวัสดุใหม่ๆ อย่างซิลิคอนคาร์ไบด์หรือแกลเลียมไนไตรด์ GaN ที่เริ่มสำคัญมากขึ้น โดยเฉพาะสำหรับชิปกำลังสูง พ่วงในรถ อี วี หรือพลังงานทางเลือก ซึ่งผู้ผลิตรายใหญ่ก็มีไม่กี่เจ้าที่คุมตลาดนี้อยู่ อย่างชินเอตสุกับซุมโคจากญี่ปุ่นนี่ก็รายใหญ่เลยครับ
นอกจากแผ่นเวเฟอร์แล้วก็ยังมีพวกสารเคมีแล้วก็ก๊าซพิเศษ chemicals and gases ที่ต้องบริสุทธิ์มาก ๆ รวมถึง photoresist กับ mask ที่ใช้ในกระบวนการสร้างลายวงจรด้วยแสงหรือ lithography ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณภาพความบริสุทธิ์ของวัตถุดิบพวกนี้คือรากฐานสำคัญเลย ถ้าวัตถุดิบไม่ได้มาตรฐานเนี่ยก็ผลิตชิปที่ซับซ้อนมากๆ ไม่ได้เลยครับ สรุปง่ายๆนะครับ ส่วนต้นน้ำหรือ upstream เนี่ยคือแหล่งกำเนิดนวัตกรรมกำไรดี แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของห่วงโซ่คุณค่าทั้งหมดครับ
พอเห็นภาพส่วนต้นน้ำแล้วค่ะ เน้นนวัตกรรมการออกแบบเป็นหลักเลย ทีนี้พอมีแบบพร้อม วัตถุดิบพร้อมแล้ว ความท้าทายใหญ่ถัดมาก็คือการผลิตจริง ซึ่งพาเรามาสู่ส่วนกลางน้ำหรือ midstream ที่ได้ยินมาตลอดว่ามันซับซ้อน แล้วก็ต้องลงทุนมหาศาลเลย
ใช่เลยครับ ส่วนกลางน้ำนี่คือหัวใจของการผลิตหรือ manufacturing จริง ๆ คือการเปลี่ยนแบบดิจิทัลในคอมพิวเตอร์ ให้เป็นชิปที่จับต้องได้ ซึ่งต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมาก ๆ แล้วก็เงินลงทุนมหาศาลจริง ๆ ครับ ผู้เล่นหลักในส่วนนี้ก็คือโรงงานรับจ้างผลิต หรือที่เรียกว่า foundry
พอพูดถึง Foundry ชื่อแรกที่ทุกคนนึกถึงตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้น ที เอส เอ็ม ซี จากไต้หวันใช่ไหมคะ ที่ครองส่วนแบ่งตลาดไปเกินครึ่งแล้ว แล้วก็มีซัมซุงจากเกาหลีใต้ตามมา แล้วก็ Intel จากสหรัฐที่ก็พยายามกลับมาแข่งในตลาดนี้อยู่ กลุ่มนี้เราเรียกว่าเป็น leading edge ใช่ไหมคะ คือผลิตชิปเทคโนโลยีล่าสุด ขนาดเล็กมาก
ถูกต้องครับ Leading Edge คือสมรภูมิของชิปที่ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดจริง ๆ ระดับแบบไม่กี่นาโนเมตรจำเป็นสำหรับพวก ซี พี ยู จี พี ยู ตัวท็อป ๆ ในสมาร์ทโฟน ใน Data Center หรือพวกชิป เอ ไอ แรง ๆ แต่มันก็มีอีกกลุ่มนะครับ คือ Mature Node ที่ใช้เทคโนโลยีเก่ากว่าหน่อย อาจจะสัก ยี่สิบแปด นาโนเมตรขึ้นไป แต่กลุ่มนี้ก็ยังจำเป็นมาก ๆ สำหรับชิปอื่น ๆ อีกจำนวนมหาศาลเลย เช่น พวกชิปควบคุม หรือ Microcontroller เอ็ม ซี ยู ที่เหมือนเป็นสมองเล็ก ๆ คุมการทำงานเฉพาะอย่างในอุปกรณ์ต่างๆ หรือชิปในเครื่องใช้ไฟฟ้า เซ็นเซอร์ต่างๆ ผู้เล่นกลุ่มนี้ก็มีอย่าง Global Foundries ยู เอ็ม ซี หรือ เอส เอ็ม ไอ ซี ของจีนครับ
กลับมาที่ ที เอส เอ็ม ซี นิดนึงค่ะ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้เขาครองตลาด leading edge ได้เหนือกว่าคู่แข่งมาก ๆ ขนาดนั้นคะ
ครับ ปัจจัยสำคัญเลยคือการที่ ที เอส เอ็ม ซี เขามุ่งเป็น Pure Play Foundry มาตลอด คือรับจ้างผลิตอย่างเดียว ไม่ได้ออกแบบชิปเอง ทำให้เขาไม่ไปแข่งขันกับลูกค้า Fabless ของตัวเองไงครับ
อ๋อ
บวกกับการที่เขาลงทุน อาร์ แอนด์ ดี และเทคโนโลยีการผลิตอย่างต่อเนื่องและมหาศาลจริง ๆ ทำให้เขานำหน้าคู่แข่งตลอด ในการผลิตชิปที่มันเล็กกว่า เร็วกว่า แล้วก็ประหยัดพลังงานกว่าได้เสมอ ซึ่งตรงนี้มันกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะมันหมายความว่าเอ่อบริษัทเดียวในที่เดียวเนี่ยมีอำนาจต่อรองสูงมากต่ออุตสาหกรรมเทคทั้งโลก มันก็สร้างทั้งโอกาส แล้วก็ความเสี่ยงเชิงภูมิรัฐศาสตร์ด้วยเหมือนกัน
ที่บอกว่าลงทุนมหาศาลนี่คือประมาณขนาดไหนเหรอคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
การสร้างโรงงานผลิตชิปหรือ Fab ระดับ leading edge ที่ว่าเนี่ยนะครับ แห่งหนึ่งอาจจะต้องใช้เงินลงทุนสูงถึงระดับเอ่อหมื่นล้านถึง สองหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ หรืออาจจะมากกว่านั้นอีก
โห ตัวเลขน่าทึ่งมากค่ะ
ครับ นี่คือเหตุผลที่ส่วนกลางน้ำเนี่ยเป็นส่วนที่ capital intensive หรือใช้เงินลงทุนสูงที่สุดในระบบนิเวศนี้ แล้วก็มีผู้เล่นเหลือน้อยรายมาก ๆ โดยเฉพาะในกลุ่ม leading edge ที่แทบจะเป็นการผูกขาดโดยไม่กี่เจ้าจริง ๆ นี่แหละครับคือคอขวดหรือ bottleneck ที่สำคัญที่สุดของอุตสาหกรรมนี้เลย
เข้าใจเลยค่ะ นอกจากโรงงาน Foundry แล้ว อุปกรณ์ที่ใช้ในโรงงานหรืออุปกรณ์การผลิต ก็น่าจะสำคัญไม่แพ้กันเลยใช่ไหมคะ เพราะถ้าไม่มีเครื่องจักรเหล่านี้ โรงงานก็สร้างชิปไม่ได้
สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ แล้วก็เป็นอีกจุดที่มีผู้เล่นน้อยรายมาก ๆ ครองตลาดอยู่ เครื่องจักรที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นเครื่อง lithography หรือเครื่องฉายแสงเพื่อสร้างลายวงจรบนเวเฟอร์ ซึ่งบริษัท เอ เอส เอ็ม แอล จากเนเธอร์แลนด์เนี่ยแทบจะผูกขาดเทคโนโลยีล่าสุดอย่าง อี ยู วี หรือ Extreme Ultraviolet ที่จำเป็นมาก ๆ สำหรับการผลิตชิประดับต่ำกว่า เจ็ด นาโนเมตรลงไปครับ
การที่ เอ เอส เอ็ม แอล ผูกขาดเทคโนโลยี อี ยู วี นี่ก็เป็นอีกคอขวดสำคัญมาก ๆ เลยสิคะ
เครื่อง deposition etching สำหรับเคลือบแล้วก็กัดผิวเวเฟอร์ ผู้เล่นหลักๆ ก็จะมี Applied Materials Lam Research จากสหรัฐ แล้วก็ Tokyo Electron จากญี่ปุ่น แล้วก็มีพวกเครื่องมือวัดและทดสอบคุณภาพหรือ Testing Metrology เช่น เค แอล เอ Advantest Teradyne ซึ่งแต่ละบริษัทก็มีเทคโนโลยีเฉพาะทางของตัวเอง แล้วก็มีอำนาจต่อรองสูงเหมือนกันครับ
เหมือนว่ามีอีกส่วนหนึ่งคือ OSAT หรือ Outsourced Semiconductor Assembly and Test ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ หลังจากที่ชิปผลิตเสร็จเป็นแผ่นเวเฟอร์จาก foundry แล้วเนี่ย มันยังต้องนำมาตัดเป็นชิ้นเล็ก ๆ ที่เรียกว่า die แล้วก็เอาไปประกอบเข้าแพ็กเกจ แล้วก็ทดสอบขั้นสุดท้ายก่อนที่จะส่งให้ลูกค้า ซึ่งงานส่วนนี้ส่วนใหญ่ก็จะจ้างบริษัท OSAT ทำครับ เช่น ASE Technology Amkor หรือ JCET ของจีน สรุปแล้วนะครับ ส่วนกลางน้ำหรือ Midstream เนี่ย คือส่วนที่ต้องลงทุนสูงสุด มีผู้เล่นน้อยราย แล้วก็เป็นคอขวดสำคัญของทั้ง system นิเวศเลยครับ
ชัดเจนมากค่ะ จากต้นน้ำที่เน้นนวัตกรรม สู่กลางน้ำที่เน้นการผลิตและการลงทุนสูง ทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วค่ะ ปลายน้ำหรือ downstream ซึ่งเป็นส่วนที่เราน่าจะคุ้นเคยกันมากที่สุด เพราะมันคือผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆ ที่ใช้ชิปเหล่านี้เอง
ถูกต้องครับ ปลายน้ำก็คือผู้ใช้งานที่นำชิปจากส่วนกลางน้ำไปสร้างเป็นสินค้าและบริการต่างๆ ที่เราใช้กันนี่แหละครับ กลุ่มผู้ใช้งานหลักๆ ก็มีหลายๆ มาก แล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อนความต้องการหรือ demand driver สำคัญของทั้งอุตสาหกรรมเลย
ถ้าให้ลองจัดกลุ่มคร่าวๆ ก็คงมีกลุ่ม consumer electronics พวกสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ อย่าง Apple Samsung อะไรแบบนี้ แล้วก็กลุ่ม Data Center และ Cloud Computing ที่ต้องการพลังประมวลผลมหาศาลอย่าง เอ ดับเบิลยู เอส Microsoft Azure Google Cloud แล้วก็กลุ่มที่กำลังมาแรงสุดๆ ตอนนี้เลยคือ เอ ไอ และ High Performance Computing เอช พี ซี ที่ NVIDIA ดูจะครองตลาด จี พี ยู อยู่
ใช่ครับ นอกจากนั้นยังมีกลุ่ม Automotive หรือยานยนต์ โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ที่ใช้ชิปเยอะมาก และก็หลากหลายประเภทด้วย ทั้งชิปควบคุม เอ็ม ซี ยู ชิปจัดการพลังงานหรือ Power Semiconductors ที่สำคัญมาก ๆ ในการแปลงและควบคุมกระแสไฟฟ้าแรงสูง แล้วก็พวกเซ็นเซอร์ต่าง ๆ อันนี้ก็มีทั้ง Tesla บี วาย ดี หรือค่ายรถยนต์ดั้งเดิมก็ใช้เยอะขึ้นเรื่อย ๆ รวมถึงกลุ่ม Industrial and IoT สำหรับโรงงานอัจฉริยะ อุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตต่างๆ แล้วก็กลุ่ม Telecom สำหรับโครงข่าย ห้าจี ด้วยครับ
จะเห็นว่าความต้องการมันมาจากหลายทิศทางมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งต้องการปริมาณมหาศาลในตลาดคอน sumer แล้วก็ต้องการประสิทธิภาพสูงสุดในตลาด เอ ไอ หรือ Data Center หรือต้องการความน่าเชื่อถือความทนทานสูงในตลาดยานยนต์
นั่นคือความท้าทายแล้วก็ความน่าสนใจของส่วนปลายน้ำเลยครับ คือมันเป็นตัวกำหนดทิศทางว่าอุตสาหกรรมต้นน้ำกับกลางน้ำเนี่ยต้องพัฒนาไปทางไหน ถึงแม้ว่าจะมีการแข่งขันสูงในแต่ละกลุ่มผลิตภัณฑ์ แต่ภาพรวมความต้องการหรือ demand เนี่ยยังไงก็ยังคงเติบโตต่อเนื่องครับ จากเทรนด์เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เราคุยกันไป สรุปง่ายๆ คือส่วนปลายน้ำหรือ downstream เป็นส่วนที่มีปริมาณการใช้งานหรือ volume ใหญ่ที่สุด แล้วก็เป็นตัวกำหนดทิศทางความต้องการของตลาด Semiconductor ครับ
วันนี้เราก็ได้เดินทางผ่านระบบนิเวศ Semiconductor กันมาครบเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำที่เน้นการออกแบบ นวัตกรรม สร้างกำไรสูง ผ่านกลางน้ำที่เป็นการผลิตซึ่งต้องลงทุนมหาศาลมากๆ และเป็นคอขวดสำคัญ มาจนถึงปลายน้ำที่เป็นผู้ใช้งานปลายทาง ซึ่งขับเคลื่อนความต้องการมหาศาล เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าแต่ละส่วนมันพึ่งพาอาศัยกัน แล้วก็สำคัญอย่างยิ่งต่อโลกปัจจุบันของเราจริง ๆ
ครับ ก็หวังว่าจะพอทำให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ถึงความซับซ้อน แต่ก็น่าทึ่งมาก ๆ ของโลก Semiconductor นี้
ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะวันนี้
ยินดีเสมอครับ ทีนี้เอ่อเพื่อให้การสนทนาของเรามันน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีก ลองทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดกันดูไหมครับ เมื่อเราเข้าใจโครงสร้างทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย ถ้าให้มองไปข้างหน้า คิดว่าจุดไหนในห่วงโซ่อุปทานนี้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ เอ ไอ มาช่วยเร่งการออกแบบชิปให้เร็วกว่าเดิม หรือการค้นพบวัสดุใหม่ๆ ที่อาจจะเหนือกว่าซิลิคอน หรือจะเป็นเทคโนโลยีการผลิตขั้นต่อไปที่อาจจะมาแทน อี ยู วี ในอนาคต หรือแม้แต่การประยุกต์ใช้ชิปใน เอ ไอ และ อี วี ที่จะยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก คิดว่าจุดไหนครับ ที่น่าจะกลายเป็นสมรภูมิการแข่งขันทางเทคโนโลยีที่ดุเดือดที่สุด หรืออาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือ disruption ที่จะส่งผลกระทบต่อทั้งอุตสาหกรรมในทศวรรษหน้า จุดไหนกันแน่ที่จะเป็นตัวพลิกเกมเอ่อนี่เป็นคำถามที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยครับผม